สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ อีกโครงการหนึ่งครับวันนี้หลวงกิจ Channel มาเจอบ้านของ ร้านเฉลิมชัยครับนะเฉลิมชัยในจังหวัดสุพรรณบุรีครับอยู่ใกล้ตัวเมืองสุพรรณ10 กิโลครับ อยู่ใกล้ตัวเมือง10 กิโลนี่คือบ้านทรงจั่วครับทรงจั่วแบบประยุกต์นะฮะประยุกต์ถือว่าใช้ได้เลยฝีมือดีฮะท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้ก็เรียกว่าประยุกต์ขึ้นมานะครับสไตล์แบบนี้ก็ เราจะเห็นแถวภาคกลางก็ทำเยอะนะแต่ว่าทุกคนทำได้แต่ฝีมือเนี่ย ฝีมือใช่ป่ะแต่ละคนฝีมือไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นผมก็เอาคนที่ทำฝีมือถือว่าโอเคพอสูสีพอถูไถก็เรียกเอาไหมว่าฝีมือสู้เพื่อนได้ก็เอามาลงไว้ใน channel ให้เป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆนะฮะนี่คือบ้านทรงจั่วแบบประยุกต์นะครับ โอเคนะ หน้ากว้าง6ลึก6นะฮะนี่คือด้านหลังนะมีบานประตูด้วยเปิดข้างหลังอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยเพราะว่า น้องหนึ่งเขากำลังทำห้องน้ำอยู่โครงการนี้ดีนะท่านผู้ชม ดียังไงฮะเดี๋ยวผมบอกให้ตอนจบนะครับบันไดทางขึ้นเนี่ยประมาณกว้าง1 เมตร3ขั้นบันไดความสูงอยู่ประมาณ 60-70 เซนนะท่านผู้ชม นะ60-70 เซนนะครับนี่คือขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงฮะระเบียงก็ขนาด1 เมตร 50ครับ บ้านเนี่ยกว้าง6นะฮะ ลึก6เมื่อตัดระเบียงไป1 เมตร 50นะครับก็จะเหลือห้องนอน4 เมตร 50แล้วก็มีมานั่งอยู่ข้างหน้านะฮะ2 เมตร2 เมตร อันนี้เมตร 50อันนี้2 เมตรนะท่านผู้ชม ถือว่าฝีมือดีนะครับอีกหลังหนึ่งที่ วันนี้หลวงกิจ Channel เอามาฝากนะครับนะฮะก็โครงการนี้ดียังไงท่านผู้ชมดีก็ว่าเขาใส่ไฟให้เรียบร้อยเลยระบบไฟเดินให้เรียบร้อยโดยเฉพาะห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะห้องน้ำนี่ก็ทำให้เรียบร้อยเรามาดูบ้านก่อนเดี๋ยวรายละเอียดผมจะบอกตอนท้ายคลิปดีกว่ามาดูบานประตูทางเข้าบ้านนิดนึงว่าบานประตูที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงฮะความสูงประมาณ2 เมตรนะครับเป็นบานทึบนะฮะเป็นบานสไลด์นะฮะลักษณะการทำโอ้โหฝีมือดีครับท่านผู้ชมนะอีกหลังหนึ่งที่เอามาฝากเป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับผมไม่ว่าหรอกครับจะซื้อบ้านของโครงการไหนผมไม่ว่าหรอกครับจะซื้อบ้าน ราคาเท่าไหร่แต่ผมพยายามคิด ก็ได้หาโครงการที่ ฝีมือดีนะครับและโดยเฉพาะฝีมือดีอย่างเดียวไม่พอต้องราคาถูกด้วยนะครับไม่จับราคาแบบโอ้โหจนน่าเกลียดนะฮะหลังนี้นะครับก็ขาย 490,000 บาทนะครับถ้าใครดูมาจากช่องหลวงกิจ Channel นะเขาบอกว่าเขาลดให้ฮะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับนี่ฮะโครงการที่ผมบอกว่าผมชอบอะไรฮะชอบระบบไฟนะครับก็จะใส่ระบบไฟให้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถ ใช้งานได้เลย โดยเฉพาะกระเบื้องปูห้องน้ำนะนี่น้องลูกนี้ก็คือเจ้าของบ้านนะฮะแต่อาจจะเขินกล้องหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะ <laughs> เอาเราทักทายที่หนึ่งครับน้องหนึ่งครับน้องหนึ่งครับสวัสดีครับนี่คนนี้นะฝีมือดีอยู่วงการบ้านมานานนะฮะนะครับก็มีเพจของเขาด้วยนะฮะเฉลิมชัย เฉลิมชัยหรือว่าน้องหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูติดตามผลงานของน้องเฉลิมชัยได้ วันนี้หลวงกิจ Channel มาฝากห้องนี้ทำเป็นห้องดีอะไรดีนะ น้องหนึ่งว่าเป็นห้องอะไรดี ห้องรับแขก
ได้ครับเป็นห้องรับแขก
หรือว่าวางโต๊ะอาหารด้วยจะโต๊ะหนึ่งนะ แล้วก็รับแขกไปได้ด้วยนะ นะฮะนั่งได้5-6 คนสบายๆครับหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหรือหนึ่งห้องครัวก็ได้แล้วแต่ห้องครัวหนึ่งห้องน้ำห้องน้ำกำลังปูให้ลูกค้าอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งห้องนอนเรามาดูห้องนอนนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือห้องนอนนะครับอ๋อก็ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชมขนาด4 เมตร 50นะครับก็ตัดห้องน้ำไป1 เมตร 50นะโอเคนะนี่คือลักษณะการทำนะฝีมือดีนะฮะวันนี้หลวงกิจเอามาฝากถ้าเพื่อนๆซื้อบ้านก็อย่างที่ผมบอกนะวันนี้ก็มาชี้เป้าให้ซื้อบ้านนะครับ นี่คือหลุมหนึ่งหลุมเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมทรงยาว ใส่ไฟไว้เรียบร้อยเป็นไฟซาลาเปา LED พูดผิดไปนิดนึงหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างเล่นด้วยกระจกนะครับทั้งหมดเลย เล่นด้วยกระจกก็คือมีบางส่วนเป็นลูกฟักไม้หนึ่งลูกที่เหลือกระจกหมดเลยครับนะฮะเราก็ติดผ้าม่านเอานะครับโอเคนะนี่ฮะคือห้องนอนขนาด3 เมตรคูณ4 เมตร 50นี่เสียงดังนิดหน่อยอย่าว่านะอย่าว่ากิตตินะครับหลวงกิจไม่ว่านะฮะหลวงกิจ Channel นะช่องน้องใหม่เปิดใหม่สู้ช่องไทยไทม์ไม่ได้นี่คือน้องชื่ออะไรนะน้องวันนีนะนี่เป็นแม่บ้านที่โอ้โหนี่ฮะ ไม่ต้องห่วงเลยครับนี่กำลังจับปูนไม่ใช่นะ
ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะขนาด1 เมตร 50คูณ1เมตร 50นะครับ
กระเบื้องนี่ลูกค้าเลือกโทนสีได้ครับ
ความสูงก็อยู่ประมาณ1 เมตร 70ได้ไหม
ใช่ครับ
1 เมตร 70นะลูกค้าสามารถเลือกด้วยนะหลังที่ว่ายังไม่ปู
เลือกโทนกระเบื้องได้ครับโทนสีครับ
แต่ว่าที่ปูไปแล้วห้ามเลือกนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าสั่งทำออเดอร์นะก็สามารถเลือกได้แต่ที่ทำไปแล้วก็ไม่ว่านะฮะนี่คือฝ้าเพดานแล้วก็ ฝาห้องนะฮะตีแบบข้าวบางใบนี้โอ้โหฝีมือไม่ต้องห่วงเลยครับท่านผู้ชมโอเคครับผมจะสรุปบ้านหลังนี้นิดนึงนะครับพื้นที่ใช้สอย6 คูณ 6นะครับนะแล้วก็มี1ระเบียงแล้วก็มี1ห้องจะทำห้องนอนห้องรับแขกหรือว่าห้องครัวก็ได้ผสมกันแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะฮะสามารถวางตู้เย็นได้นะครับถ้าวางตู้เย็นก็ขอโทษนะมันจะติดบานประตูต้องวางฝั่งนี้ถ้าวางฝั่งนี้อาจติดหน้าต่างแต่ไม่เป็นไรนะเราก็สามารถพลิกแพลงได้หมดนะครับก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าส่วนคนนี้คือเจ้าของกิจการตัวเล็กโอเคนะกดไลค์กดแชร์นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับเวลาซื้อก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะลดได้ละได้ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ